สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่องต้นคิดนะครับ วันนี้ก็พามาดู บ่อปลาคราฟที่ตอนนี้กลายเป็นบ่อปลาบึกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาคราฟก็รู้สึกว่าจะ น้ำเป็นพิษนะครับ ฝนตกลงมาตายเกลี้ยงบ่อนะครับ เหลือแต่ปลาบึกนะครับที่ยังอยู่ อันนี้ก็ได้โอกาสเปลี่ยนน้ำก็ เติมน้ำเข้าบ่อครับ แรกเริ่มก็มีอยู่ 5 ตัวนะครับ พอ น้ำลดลงเห็นตัวปลาชัดเจนถึงรู้ว่าอีกตัวหนึ่งมันไข่นะครับ ก็เลยนำไปปล่อยไว้ในบ่อใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นบ่อดินนะครับ เพื่อจะได้ผสมพันธุ์กัน ดีกว่าปล่อยให้ ไข่ฝ่อในบ่อปูนนี้เฉยๆนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่ อยากจะทำบ่อปลาอาจจะไม่อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟมันเลี้ยงยากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองมาเลี้ยงปลาบึกนะครับผม เขาจะชอบกินตะไคร่น้ำในบ่อมากกว่านะครับ ก็จะมีความสวยงามความน่ารักอีกแบบหนึ่งของเขานะครับ ฉลามน้ำจืด ก็ลงคลิปไว้สำหรับเผื่อใครที่อยาก เปลี่ยนแนวนะครับผม ก็มีชีวิตชีวาดีเหมือนกัน นะครับ เนาะก็ขออนุญาต นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผม มีคลิปดีๆแบบนี้มา ให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นประจำนะครับผม โอเคสวัสดีครับ